สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ วันนี้ฟ้ามีห้องสวยมากๆค่ะ เป็นห้องของคอนโด kensington พหลโยธิน 63 มาฝากทุกคนกันค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาห้องเช่าในย่านนี้ต้องการห้องใหญ่ใหม่กว้างนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์จัดเต็มบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ แนะนำห้องนี้เลยค่ะ คอนโดนี้นะคะอยู่ในซอยพหลโยธิน 63 อยู่ใกล้ในส่วนของ BTS สถานีพหลโยธิน 59 ที่สุด ส่วนต่อขยายหมอชิตสะพานใหม่คูคตเดินทางไปขึ้น BTS ได้ง่ายๆ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ประมาณ 300 เมตรเท่านั้นเองนะคะทุกคนอยู่ในซอยไม่ลึกเท่าไหร่ค่ะ สามารถเดินได้ค่ะ และห้องที่ฟ้านำมาฝากในวันนี้นะคะ กว้างใหญ่มากห้องมีขนาดพื้นที่ประมาณ 30 ตารางเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำแยกในส่วนของห้องนอน ครัวระเบียงนะคะ แล้วก็ห้องน้ำพื้นที่นั่งเล่นให้เรียบร้อยค่ะ ฟ้าพาชมห้องนะคะ ว่าภายในห้องมีอะไรให้บ้างนะคะ เริ่มต้นจากที่เราเปิดประตูเข้ามานะคะ เราจะพบกับพื้นที่นั่งเล่นขนาดใหญ่เลยค่ะ ทุกคนค่ะ ภายในพื้นที่นั่งเล่นมีแอร์ให้ด้วยนะคะ 1 ตัวค่ะ รับรองว่าเย็นฉ่ำๆไม่ร้อนแน่นอนค่ะ มีในส่วนของโซฟาให้เรียบร้อยค่ะ ชุดโต๊ะรับประทานอาหารอเนกประสงค์มีให้เรียบร้อยค่ะ ด้านนี้นะคะเป็น built-in ชั้นวางนะคะ สามารถนะคะเก็บหนังสือเก็บของใช้ได้เยอะเลยค่ะทุกคน และนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของพื้นที่ที่เป็นห้องนอนค่ะ มีประตูบานสไลด์นะคะ กระจกเลื่อนเปิดปิดได้เวลาเรานอนเราสามารถเลื่อนปิดได้เลยนะคะ ภายในบริเวณห้องนอนกว้างมากวิวดีไม่มีบล็อกเลยค่ะ ห้องนี้ขนาดพื้นที่เตียง 5 ฟุต พร้อมที่นอนอย่างดีแบบนี้เลยภายในห้องติดวอลเปเปอร์ได้สวยงามมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะ ภายในห้องมีแอร์ให้ด้วยนะคะ 1 ตัวค่ะ แล้วก็ผ้าม่านสวยๆมีให้เรียบร้อยค่ะฟ้าให้ดูบรรยากาศภายในห้องนอนคือบรรยากาศดีมากทุกคนวิวดีไม่บล็อกเลยค่ะทุกคนค่ะใครอยู่ห้องนี้รับรองว่านอนสบายเย็นฉ่ำๆแน่นอนค่ะ และภายในห้องนอนยังมีในส่วนของตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ให้แบบดิ้นเลยมาพร้อมกระจกแต่งตัวเลยค่ะ ถัดมาเป็นพื้นที่ที่เป็นในส่วนของ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะอยู่ในส่วนของฝั่งที่ติดกับพื้นที่นั่งเล่นนะคะ ก็จะมีส่วนของโถสุขภัณฑ์ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กระจกนะคะ อ่างล้างหน้าค่ะ มีให้เรียบร้อยค่ะ และตรงนี้นะคะเป็นในส่วนของมุมนะคะ โต๊ะเครื่องแป้งนะ ตรงนี้นะคะมีกระจกแต่งตัวให้เรียบร้อยค่ะทุกคน และถัดมาก็จะเป็นในส่วนของครัวนะคะ มีในส่วนของตู้เย็นขนาดใหญ่แบบนี้ให้เลยนะคะ 2 ประตูค่ะ เคาน์เตอร์ครัว และมีในส่วนของนี่ค่ะ เตาไฟฟ้าพร้อมที่ดูดควันสามารถทำอาหารภายในห้องได้เลยค่ะ เตาไมโครเวฟมีให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ชั้นวางต่างๆนะคะ เก็บเครื่องครัวได้เยอะเลยค่ะ อ่างล้างจานค่ะ และนะคะ ห้องนี้มีระเบียงนะคะ ก๊อกน้ำให้ด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ ก็เลื่อนนะคะ เปิดตรงระเบียงได้นะคะทุกคน ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่กำลังมองหาห้องเช่าในย่าน เส้นถนนพหลโยธินนะคะ ในส่วนของย่านบางเขนนะคะ ที่เป็นทำเลที่ดีมากๆเลยนะคะ ใกล้รถไฟฟ้า ใกล้ถนนใหญ่ด้วย แล้วก็ใกล้ในส่วนของ ห้างที่เป็นห้างเซ็นทรัลรามอินทรานะคะ ใกล้วงเวียนบางเขนวัดภาษีไม่ไกลจากม.เกษตรม.ศรีปทุมม.ราชภัฏพระนครมากนักนะคะ และไม่ไกลจากในส่วนของสนามบินดอนเมืองมากนักนะคะ ใครที่สนใจเช่ารีบทักเข้ามาสอบถามเลยค่ะ จะทิ้งเบอร์โทรนะคะ แล้วก็ ลิงก์ Line ID นะคะ ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ วันนี้ฟ้าไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ